สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทาง หวยฮานอยนะคะสามนอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี หกสี่ นะคะ ก็มาสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะว่า แนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับฮานอยนะคะ ก็ลุ้นได้ตั้งแต่ รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ บางท่านก็ ลุ้นเฉพาะกิจเนาะ แต่บางท่านก็ไม่มีเฉพาะกิจลุ้นก็ลุ้นแต่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ เราก็มาสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ บางท่านก็ลุ้นเฉพาะกิจนะคะสำหรับฮานอยสามารถ ลุ้นได้ทุกนอยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ เก้า ห้า นะคะ มา เก้า ห้า ตรงๆเลยนะคะ เม็ดเดียวของเรา ส่วน ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ มาชุดวินนะคะ เราจะลง บางท่านก็ชอบชุดวิน หรือยีนก็ติดชุดวินไปให้ทุกสูตรนะคะ เผื่อไปจับวิ่งจับวินกันได้เนาะ แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะ บางทีตัวเดียว บางทีตัวเดียวเม็ดเดียวจริงๆนะคะ บางทีก็มาจนสามดอยสี่ดอย บางทีก็มาแค่ดอยเดียวก็จอดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเนาะ ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วย สำหรับเลขหกตัวนี้ถ้าเราจับไปถูกตัวก็โชคดีไปนะคะ แต่ถ้าจับผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ อย่างวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยีนก็จับได้เก้า เก้าก็มาเม็ดเดียว เม็ดเดียวแขนแขนรอบปกรอบเฉพาะกิจนะคะ ไม่ยอมลงมาอีกเลย สักสองเม็ดก็ได้เนาะ มาเม็ดเดียวพี่น้อง แขนแขนจริงๆ ก็มาต่อด้วยรอบพิเศษนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หก แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะคะ เก้าเราตีลังกาพี่น้อง จากศูนย์หกหกจากเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามาเป็นศูนย์หกหกศูนย์เอา จบกันพี่น้องเอา บางท่านก็เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะก็ไปตีลังกากันเอานะคะ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะคะพี่น้องจ๋า หญิงก็รู้อยู่ว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันแต่ทำยังไงเนาะจับตัวเดียวก็ต้องเป็นตัวเดียวนะคะ ก็ไม่มานะคะส่วนศูนย์หกหกศูนย์ก็คือมาชุดวินของเรานั่นเองนะคะ ส่วนเจ็ดหนึ่งนะคะก็หลุดไปนะคะ ไปต่อที่รอบปกติกันเลยนะคะแปด ห้าหกนะคะแล้วก็สามศูนย์ แปดห้าหกกับสามศูนย์นะคะตัวเด่นเราก็ไม่มานะคะตีลังกาลงเหมือนเดิมนะคะ จากเก้าเป็นหกเหมือนเดิมนะคะก็เป็นห้าหกนะคะก็มาชุดวินอีกแล้วชุดเด่นเราไม่มานะคะวันนี้ไม่มีแปดเนาะไม่งั้นเข้าสามตัวเลย ส่วนสามศูนย์ก็หลุดไปนะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวทางมาแต่ตัวเก่าๆเก่าๆเดิมๆนะคะถ้าใครจับได้นะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะก็ลอง ลองวิเคราะห์ตัวเก่าๆกันดูนะคะลองวิเคราะห์กันดูนะคะ ช่วงนี้จะมาแต่ตัวเดิมๆเลยนะคะ มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกจับผิดก็ชีวิตก็จะเปลี่ยนนะคะ ไปต่อที่รอบ วี ไอ พี กันเลยนะคะสามหนึ่งสาม ห้าหนึ่ง วันนี้ต้องยอมนะคะตัวเด่นของเรามาแค่เฉพาะกิจรอบเดียวแค่นั้นจบเลยนะคะสามหน่อยไม่มาเลยมิดอินตินพี่น้องนอนหลับทับสิทธิ์นะคะ หนึ่งสามชุดวินเราไม่มีนะคะมีสองส่วนห้าหนึ่งห้ามีหนึ่งมี โอ้โหวันนี้ชุดวินนะคะมาสุดซอยนะคะหนึ่งสองสามสี่ รอบเฉพาะกิจนะคะชุดวินมา เด้งบนเด้งล่างสามตัวด้วยมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้า ห้าชุดนะคะวันนี้ห้าคู่นะคะสำหรับชุดวินของเรา ต้องต้องยกให้เขานะคะในงวดวันที่ยี่สิบสี่แต่เม็ดเดียวนี่ต้องยอมถอยนะจ๊ะ ต้องหลีกทางให้ชุดวินเลยนะคะวันที่ยี่สิบสี่เนาะ ให้เก้ามาหกให้เก้ามาหกไม่เป็นไรนะคะไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบห้ากันต่อเลยนะคะ ชื่นชอบยังไงก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็เลื่อนผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ฮานอยนะคะสามหน่อย สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาตัวรูดในรอบพิเศษหรือไม่ก็ปกตินะจ๊ะพี่น้องจ๋า ให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้รูดกันนะคะ เน้นๆที่สองตัวบนล่างเลย เด่นตัวเดียวเม็ดเดียวนะจ๊ะชอบค่อยรูดนะจ๊ะ ชุดวินของเราก็เป็นชุดปังเหลือเกินนะคะ ยินดีกับทุกท่านที่ตามชุดวินกันด้วยเนาะ ใครที่ตามชุดวินนี่ปังทุกวันเลยนะคะลุ้นได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลย ปังทุกวันจริงๆนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะวันละนิดจิตแจ่มใสนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถึงจะไม่ ถึงจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็โอเคนะคะสำหรับชุดวินนะคะแต่ขอให้ได้ทุกวันนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ ชุดวินของเรานะคะก็จะมีหนึ่งมีสองนะคะ มีเจ็ดมีหกมีเก้ามีสามนะคะ สามารถไปจับวิ่งจับวินจับรูดจับลากก็เอาที่ชื่นชอบเลยนะคะ สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ยีนไม่อยากทิ้งนะคะ ขออีกวันหนึ่งนะคะใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม ชอบค่อยรูดนะจ๊ะไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็รูดปรืดรูดปรืดนะคะไม่ชอบก็ผ่านปรืดไปเลยนะคะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะจ๊ะพี่น้องจ๋า จะจับให้อยู่หมัดเลย เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคะ ขออีกวันหนึ่งวันนี้ไม่มาปล่อยเลย วันนี้ไม่มาปล่อยเลยนะคะ ก็คู่ที่ชอบนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าแปด เก้าห้า เก้าหก ชอบมาแต่คู่เก่าๆเนาะเอาที่ชื่นชอบยังไงก็รูดเลยดีกว่านะคะ ชื่นชอบยังไงก็รูดเลยดีกว่านะคะเพื่อความชัวร์เพื่อความมั่นใจเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยอย่าง สง่าผ่าเผยนะจ๊ะ เพราะว่าบางทีตัวที่เน้นก็อาจจะมาบ้างตัวที่ไม่ได้เน้นก็อาจจะมานะคะ ก็ที่สำคัญตัวเดียวเม็ดเดียวรูดเลยจ้ะถ้าชอบเนาะ ก็เน้นๆที่สามนอยนะคะเน้นๆพิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ก็ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ